คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเกม The Sandbox นะครับผม เราจะทำสาม quest ติดเลยครับ พอดีว่าไปอ่านมาเจอข้อมูลนะครับ เขาบอกว่า quest ต้องทำวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ เจ็ด ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ แล้ววันที่ หนึ่ง ถึง สี่ ถ้าเกิดทำครบทั้งสาม quest จะได้ทั้งหมด ห้าร้อย Sand ก็เป็นเงินทั้งหมด สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่น กว่าบาท สุ่มผู้โชคดี หนึ่งพัน คน อ่ะ เราเริ่ม quest แรกกันเลย เขาบอกให้กดตามนี้ใช่ไหม อ่ะ โอเค ก็ไปสิครับ รออะไรล่ะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้อะไรเลย สามารถถามผมได้ใต้คลิปหมด ไม่ต้องกลัวนะ ต่อให้เป็นคำถามเด็กน้อย เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นบล็อกเชนใหม่ๆ ไม่ต้องกลัวเลยครับ ขอให้ถาม ผมยินดีจะตอบเกือบทุกคำถามเลยนะครับผม เอาละ ตอนแรกเลยนะครับ ให้ดูทางด้านซ้ายมือคำว่า Alpha เห็นไหม ให้คลิกนะครับ แล้วก็จะมีแผนที่ทั้งหมด สาม แผนที่ เราจะไปแผนที่ที่ชื่อว่า Beyond Ink นะครับ หลังจากที่เรากด Play ไปนะครับผม ตัวเครื่องยังไม่ติดตั้งตัวเกม เพราะฉะนั้นเราต้องติดตั้งตัวเกม The Sandbox Alpha ก่อน มันจะคนละตัวกับ Sandbox Creator นะครับผม เพราะฉะนั้นพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ทำการติดตั้งตัวเกมนะครับผม และดาวน์โหลด patch ของ The Sandbox ให้เรียบร้อย หลังจากเราทำการดาวน์โหลด patch นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาให้ล็อกอิน ใส่อีเมล ใส่ password ของที่เราล็อกอินใน Sandbox ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ ทุกคนที่เข้ามาก็จะเริ่มจุดเดียวกันนะครับผม อ่า พอหลังจากเราเดินไปสักนิดนึงนะครับ มันก็จะมีคนพูดกับเรา เราก็กด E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  ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรับ quest แรกมาก็คือหาหัวใจทั้งหมด ยี่สิบห้า หัวใจ quest นี้ไม่จำเป็นต้องทำนะ ก็คือเพื่อนๆสามารถเดินเก็บได้ตาม map เลย ผมลองสังเกตแล้วแหละ ทั้ง map นะครับ มีประมาณเกือบ ห้าสิบ กว่านะครับ เพราะงั้นไม่ต้องไปซีเรียสยังไง ถ้าจะทำอ่ะก็เก็บครบนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากรับ quest อื่นๆ เห็นตัวเหลืองๆที่ขึ้นไหม นั่นแหละเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็ทำการรับ quest ได้นะครับผม สำหรับ quest ของคุณเมย่าก็น่าจะเป็น login เขาเรียกว่าไปตาม location สี่ location นะครับ ส่วน quest ของคุณฟินก็กด E คุยเลย แล้วก็เดินตามสายรุ้งไปนะครับ ตรงข้าม เขาก็จะให้ไปสับสวิตช์นะครับ หลังจากกด E เสร็จใช่ไหม quest ก็จะขึ้นเห็นไหมครับ ด้านขวามือ อ่ะ เราก็เดินไปเลยนะครับผม ผ่านห่วงยางไปเลย เอ้ย เออ ห่วงยางถูกแล้ว ตึง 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 อ่ะ แล้วก็ไปสับสวิตช์ ปั๊บ กด E จบ quest quest นี้ครับ อ่ะ กลับไปดู quest เมย่าอีกรอบหนึ่งนะครับผม เอ้ย เมเยอร์ อ่ะ พอรับ quest ปั๊บนะครับ มันจะขึ้นมาให้ checkpoint ทั้งหมด สี่ สี่ point เห็นไหมครับ วิธีการเดินไปนะครับ ก็คือเราจะเดินตามสายรุ้งไปกับ quest แล้วครับ แล้วเราก็จะเจอพวกนั้นอะไอ้เหลืองๆอะที่มันขึ้นอยู่อะครับ ก็คือ point อ่ะ เนี่ยพอเรากดเข้าไปตรงป้ายปุ๊บอะมันก็จะ checkpoint เรียบร้อยนะครับผม ส่วน point สุดท้ายนะครับ เราอะจะต้องปีนป่ายขึ้นไปด้านบนนะครับผม ก็คือไปยังจุดที่เราถ่ายรูปเพื่อที่ทำ quest นี่แหละนะครับผม ก็ จุดที่เขาให้ dance dance น่ะให้เต้นน่ะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งนะครับ ทำเป็นกิจกรรมอ่ะ อ่ะเนี่ยแหละคือ checkpoint นะครับ ตัวพาเลทนะครับ ก็จะเป็นอันจบนะครับในส่วนนี้ ทีนี้ผมก็จะหามุมสวยๆนะครับ กระโดดขึ้นไปบนนี่เลยเครื่องเล่น ดี เจ นะครับ แล้วก็ให้เห็นป้ายหน่อยนึง แล้วก็กด enter slash hip hop เต้นนะครับผม ให้ทำการ print screen นะครับ แล้วก็ไปเพจหรือไปวางครับบนหน้าจอเรา หลังจากนั้นนะครับให้กดมาที่หน้า content นะครับผม ก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็เช็คได้เลยว่าตัว content เนี้ยเราทำหรือยัง ส่งเรื่องหรือยัง ส่งลิงก์หรือยังครับ มันมีให้เช็คอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กด กดลิงก์ได้เลยนะครับผม อ่าพอหลังจากที่เราทำเสร็จอะเรา complete เราก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกเลยว่าเรา complete วันที่เท่าไหร่นะครับผม แล้วเวลาอะไร ตรงนี้ครับ เราก็ add รูปไปนะครับผม รูปที่เรา ทำการผ่านด่านอย่างเงี้ยครับ ที่เราไปถ่ายรูปนะครับผมสำหรับ week นี้นะครับจะเป็นกิจกรรม Belonging นะครับผม ก็คือพอหลังจากที่เราถ่ายรูปตรง stand ตรงนี้ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูตรง stand ตรงนี้กับป้ายป้ายนี้ครับ The Pie Parade ก็เป็นอันจบนะครับผม ไม่ต้องทำ quest อื่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครว่างก็ลองทำ quest อื่นก็ได้เดี๋ยวเราไปแค่ไปที่ป้ายอย่างเดียวเนาะแล้วก็ถ่ายรูปนะครับผม ก็สามารถกด play ผ่านตรงนี้ได้เนาะ หน้านี้วิธีการเข้าก็บอกแล้วเนาะวิธีการเช็ค status ต่างๆว่า complete หรือไม่ complete นะครับ แล้วกด play ตรงปุ่มนี้ได้ มันก็จะพาไป นี่นะครับ กระโดดลงไปเลย นี่ครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเจอนกตัวนี้แสดงมาถูกทางนะครับผม อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นป้าย เห็นไหมครับ พาเลทเรียบร้อยนะครับผม ก็กดที่นะครับ แล้วก็เต้น เต้นเป็นอะไรก็ได้นะครับฮิปฮอปก็ได้นะครับ อ่า หรือว่ากด enter นะครับ แล้วก็พิมพ์ slash hip hop ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกด print screen ในคอมพิวเตอร์จะมีคำสั่ง print screen แล้วก็ไปลงในตัว Paint หรือตรงในรูปภาพ หรือก็คลิกขวา paste ก็ได้นะครับผม เราก็จะได้รูปภาพแล้ว จบครับ ประมาณ ห้า นาที quest เสร็จทำเลยครับ ไม่ยากไปลุ้นเงิน สองหมื่น กัน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้